เป็นอะไรวะ กินอะไรเข้าไปวะเนี่ย
ง่ายกว่าที่เคย ปั่น
ตื่นมาก็กินแต่ไอ้เนี่ย
กระซิบรักที่เมืองน่าน
ต้ม
ชมเสน่ห์
ผู้ชายก็
ความงามธรรมชาติ
กินเยอะมาก
ตาไปแล้วอยู่นี่
สัมผัสพลังแห่งศรัทธาที่ร้อยเอ็ด
เนี่ย
บินตรงสอง
โอ้นี่คอนโดเหรอเนี่ย
จากดอนเมืองสู่น่าน เลย และร้อยเอ็ดราคา
ขึ้นมาขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยโคตรเร็วเลย
490 บาท
เอาโฟมยัดเข้าไปวะ
และตารถ
ยังรอแห้ง
หน่อย
ใช้โฟมยัดอย่างเดียว
ติดอยู่นี่
เดอะเวเนเซียชวนมาสนุกกันแบบคุ้มๆ กับกิจกรรมแลน
เนี่ย
เซียเว้ยเดอะเวเนเซีย
รถง่าย
ที่หนึ่งรับฟรีทันทีเซลฟี่กับ 5 กิจกรรมสุด
ห้ารถติด
ตอนที่ 2ชมฟรีเซลฟี่ฟรีคอนเสิร์ตกับศิลปิน
แต่ปรากฏว่าไง
รับ gift set สุดพิเศษ
ป้าตายไม่เลยว่าแบบนะ
ชิลสนุกกับแลนด์เซลฟี่ได้ทุกวันเสาร์เริ่ม 21 มีนาคมถึง 25 เมษายนนี้บัตรราคาเพียง 450 บาทจำหน่ายแล้วที่เดอะเวเนเซียหัวหิน
อีห้าลิตรสิบหน่อยเลย
428
ห้าลิตรสิบ
เที่ยวใหม่สไตล์เวนิส
5 ลิตร 10 ลิตร 15 ลิตรติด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 
20หน่อยเร็ว
ติ
จะเดินมาหากูเลยไงวะ
ครั้งที่ 48 ตระการตากับจุดลงนามถวายพระพรในโอกาส
ไปละไม่ติดละ
5 รอบพบกับสินค้าจากสถานทูตนานาประเทศ มาให้เหล่านักช็อปได้เลือกสรร
เร็วๆ20หน่อยเร็ว
กับสลากภริยาทูตและชมโชว์นานาชาติสุดประทับใจ 28 กุมภาพันธ์ ถึง 1 มีนาคมนี้ณรอ